ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ ไป ไปแล้วครับ เอาบ่ อ้าว3 2 1โอ้ครับ
ตาเบิ่งนี่
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับเอาครับมื้อนี้ ทดสอบบั้งไฟ6หุ่นคือเก่าคือเดิมครับ2บั้งครับ เดี๋ยวไปรอชมช่างปิงกับช่างปอนล่างกันครับ
มีลูกมีเมีย
ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ กำลัง
ครับผม
ครับผมครับ
40 เส้นครับมือนี้ โอ้มัน40 เส้น มาจวด เปิดราคา150 60เบิ่ง
นี่ครับ
40 เส้นเด้
มั่นใจวะครับเมื่อเนี่ย
มั่นใจมือนี้มั่นใจถ้าสิบ่ล่างเองน่าจะให้ช่างปอนล่าง
นี่
นี่ล่างบ่ปะ
ช่างปิงเฮ็ดบ่ช่างปิงเฮ็ด
เฮ็ด แต่ว่า
แต่ว่าบ่กล้าล้างเอง
บ่กล้าจูดพร้อมนะ
อยากให้ช่างปอนล้างลองเบิ่ง
นี่
ตัวนั้น35 เส้นครับ สั้นๆ
ตัวไห้ในแม่แล้วเนาะตัวนี้ห่างหน่อยเนาะ
ตัวให้อยู่ว่า
สั่นน้ำเนาะบางน้อยๆบางสั่น
เออ
เอ๊ะก็ว่าสั่นมันนี่เลยนี่เลย
กว่านะ
หันเนาะ
โอ้ยไปทำบักหลายเป็น
5 เส้นหนึ่งเว้ยกะที
โอ้ยกะทิ
ไม่เทียดกับขี่เท่าเนาะกะดีประมาณ2 สัตว์นี่นะมั่งมือก็ได้หลายกว่าก็ได้
น่ะน่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คือคลิปก่อนอีกแล้ว
คือจังเกียบไก่แหละติ
โอ้ย รอติดตามครับมือนี้ ค่ายตระกูลหอมปีนี้ ยากไถหน้าอยู่ ที่ช่วงนี้
หาแต่ห่าง
จักยำได้ชีได้อัดดอกหางอย่างเดียวขึ้น
มึงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ล่างแล้ว
อุ้ยมึงเฮ็ดบ่เป็นอย่าไปเฮ็ด
จังล่างบ่
เดี๋ยวฝาบังนี่ก่อน
จักอัดหูใดมาที่
มึงบ่เห็นบ่
เผาน้อยหน่อยได้เลยบัง
สร้างเคียน สร้างเคียนบ่เห็นบ่เราล้างเด้อก็บ่แม่นเราล้างเห็นบ่
กันแล้วยอด
คมขวนขนาดนี้ ช่างปิง
ตุกเกีย จะสั้นหลาย ต่อให้อยู่ดอกยักษ์เศร้าวิ
เด้อ เฮ้อ
เฮ็ดสะอื้นเด้หั่นเนาะ
แต่ว่าในเกมนี่เปิด150บ่
อู้ฮะ
เปิด150บ่ บาท
อาชีพราคาเก่า
แพ้เดียวเลย
ราคาเก่ามันละ
โอ้แต่ว่าหัวมันคือน้อยกว่ากันแท้หัวมือเผาแม่
เนี่ย
มึงดูละหันมึงด้วยเนี่ยล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวควางในเงาอยู่
มึงเนี่ย เฮ้ยเมียนดู มึงเนี่ยแหละว่ามันทอ4 กับทอ 6เว้ย
บ่เบิ่งดอกบ่เบิ่งดอกพุ่นไปเบิ่งพุ่น
มึงเนี่ยละขนาดโอ้ย โอ้โหอยู่ดิ
โกดยีก็เป็นบางนิ้วแล้วที
วันหัวบังนิ้วเว้ย จะได้มาหนุ่มเลยครับเป็นใคร
หาแต่เนี้ยเปรียบเทียบเลย
สมพ่อแม่เลี้ยงน้ำมันนั้นเบิดเด้อหนุ่มมันขักปะนี่
ซ่องกล่อง
เขาว่าละเตียง ห้องตรงนี้น้ำอยู่นะจังหน่อย ข้างใต้จะแบ่งมาจังหน่อย มันอยากง่ำเข้าไปหาทานหมด ห้องห่างมันสิคัดมากพี่เด้ เตะหลังไว้เด้
นี่บ่
เออ
มัดเขาแล้วเรามันสิมันหลุดลง
ห้องในนะออกมา
โอ้
มันสิพี่เด้ ไฟเตะหลังไว้เด้ หิวปาก สบายใจขนาดนี้
แต่เบิ่งมันล่างเนี่ย เฮ็ดคือกันเลย
นี่
โอ้
มั่นใจผู้ท่านมั่นใจได้ครับ คุณครับเดี๋ยวอีซุ่มให้เบิ่ง คุณปอปิ่งจัง ก็ได้ ปอปิ่ง โอ้เต็มจอเลยว่ะ อาศัยคมควันดอกเพื่อนน่ะ อ้าวรอลุ้นครับ เอาป่ะ อ้าว3 2 1 โอ้ครับ ลากไปแล้ว เอาครับ รอลุ้นเวลา ราคา150องศาบ่ดีปานใด ความ
ว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อน
คู่ขนาดได้ครับทางนั้น
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ว่าผ่านนะทางหนึ่ง
หมุนแวงแวงแวงอยู่ เวลาเท่าใดล่ะ
หก
จักนาทีล่ะ
1 นาที
เอ๊ะไกลแต่ว่า
20 30
ลอยได้อยู่ดอกลอยได้อยู่ แต่ว่า50แต่ยากว่ะ ว่ามันสิฮอดปลายไม้แล้วตัวนี้ เป็นปลายไม้ล่ะ มันสิมี กรอบไผ่ ระหว่างป่าสัก ตรงกลาง ตืด อ้าวปลายไผ่ ตืด ปิดปลายไผ่แล้ว
ต่ำลงมา
เดี๋ยวยังอยู่ประมาณเห็นอยู่ดอก
เห็นไหม
ถ้าได้อยู่ เถียงกลับลงมา เป๊ะ
2 นาที
141 141 141วินาที10วิบ่ผ่าน
ขาดอีก
องศาบ่ได้ปะ
ครับใจเย็นแล้วครับผู้ลังคนครับ
มันไปจังซี่ไปจังซี่ไป
นานนานนานครับ
มันเกี่ยวหักไปสั่น
เพิ่นมีเปอร์เซ็นต์แล้วเด้ครับมื้อนี้ เออ เพื่อนหน้ารูปเข้าเด้ครับ <laughs> คือว่าสิสู้เฮาบ่นี่
จักมือสุดนี่จักเป็นจังได แต่ว่ามือสุดนี่จากอ่อนกว่าบางกี้อยู่ สุดนี่ ล่างเลย
สุดงวดก่อนมา
น้ำเท่าดอก
บังไฟผสมคนเนาะ
สามารถรอๆไหม
โอ้ยเตะหยาแล้ว
มันก็เมื่อกี้141บ่
41 141เมื่อกี้นี่
ไปเสีย ไอ้แม่ในการย่างขาได้ ถ่ายไม่ได้เลยจังนี้
เฮ็ดห่านสูงมันยังขึ้น
โอ้ย บ่ได้บ่ได้เท่านี้เอาแน่พวกนี้ ฮักไปอีกคัดไม่พี่ไหน สักสองลบอ่ะ คัดกลับไป มันแห้งอยู่แล้วไป
ก็เดี๋ยวกันคัดอีก อย่ากวนนะ
<laughs> เลีย
ไอจุดไอผ่านบ่
โทรศัพท์
อยู่หน้ารถ
เอาไป
เอา เจ้าเอาไว้อยู่หน้ารถบ่แม่นบ่
พร้อมแล้วครับ รอลุ้นเลยครับ
เปรี้ยวน้ำหัดนะ
ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ ไป ไปแล้วครับ
ไปไหนตัว ยังไปครับยังไป
นั่นไปแล้วครับ
โอ้จะทำงานดีมากครับออกไปลูกออกไป โอ้โหคอไปแล้ว คอไปแล้วคอไปแล้ว โอ้สูงคักบังไง ไปอีกแล้วนะพี่ตัว
เบาแล้วเบาแล้ว
ไกลปะ
เนี่ยอย่างไงนึงเนี่ย โทรศัพท์เนี่ย เจือดเจือดนั่น เป๊ะเวลา เห็นมั้ย
บ่เห็นเหรอ
140
ไป40บ่
140
หัวแม่น2 2 120 160
ไป60ฮันเนี่ยเหลี่ยมๆอยู่หันนี่ เห็นบ่หันหันแท้มันบ่หัน เดี๋ยวก็ยังไปเบิ่ง
โอ้ยยางมาจนเมีย
พี่น้องนำมาเบิ่งครับ
นำมาเบิ่งครับ
หางเกือบขาดนะ
เบิ่งข้างในมันนี่แหละ
หางเกือบขาด เบิ่งหางนั่นแหละพี่น้อง
โอ้โหเกียบครับ
เกือบขาด ข้างในมันก็บ่ปานใดดอกมันมือเผาบ่ปานใดสุดนี่
เกียบ เกียบ
เบิ่งเลยล่ะเกือบขาด
คุณนะครับ
ใครจะบ่ขาดเนาะ แต่ว่าหางมันเป็นโกงๆมากเลยว่ะ
อันห้างสมบูรณ์มันสิออก เกียบ200พุ่นเนี่ย
ไปสั้นสูตร
สั้นสูตรครับ สั้นสูตร
อันนี้บั้งไฟเป็นปีแล้วเนี่ย แต่ก็ขี่บ่หลายคือตัวนั้นเด้ แต่ก็เผาบ่คัก
อุ้ยมันบ่ได้เผาลงมาจั่งซี้เว้ยมันเผาอ้อม
บ่เผา
มันเผาขัง
มันเกี่ยว เอาครับสรุปครับมื้อนี้ครับ มา2,000บางหนึ่งครับ
160ตัวนี้
160ครับตัวนี้
บางแรก141เนาะ เหลือ150แต่ว่าบ่ผ่าน
ครับ
แต่ไปไกลแล้ว
ไร เหลือ150 นำกัน
องศามันบ่ได้ไปข้างพุ่นข้างนอน
ไฟแห้งครับ
หางเกี่ยวขาดครับพี่ครับ
ล่างบ่อันนี้ไปได้
เอาครับแก้ไขต่อไปครับ พบกันคลิปหน้าครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ